สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับผมมื้อนี้ เตรียมตัวออกไปขายของครับผมจัดร้านเรียบร้อยแล้ว ล้างหน้าแล้วยังบ่ทันอาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยแล้วครับผม กินข้าวกินอาหารรองท้องก่อนเพราะว่าเรา เห็นว่าตาหน่อยบ่ได้กินโดนแล้วตั้งแต่เอ่อโรงทาน <laughs> ตั้งแต่โรงทานเอ่อ อยู่วัด เราก็ เราก็เห็น ซื้อมาห่อเดียวแหม ซื้อมาถามผัวก่อนว่ามันมันแม่นบ่เฮ้ยว่าซั่น เราคิดว่าเป็นขนม แต่ว่ามันเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วว่าข่อยข่อยย้านข่อยซื้อมาผิดว่าซั่นสิบบาทเนี่ยพี่น้องเนี่ย สิบบาทไปสองหลอด เอาเจ้าคือบ่ซื้อมาสองห่อว่าซั่น โอ้ข่อยก็นาย เนี่ยข่อยมักตัวไหนนี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดว่าซั่น เดี๋ยว แม็กแม็กตรงระวังดีๆเด้อครับผมถ้า เดี๋ยวแคสแม็กค่าเดียว ถ้ามันพองสิมันต้องระวังดีๆพี่น้อง แค่ว่าเราตื่นเด้อตีสี่พุ่นเราไปตลาด ทุกมื้อครับเพราะว่าต้องไปเอาหมู ไปเอาหมูไปเอา ของมาเฮ็ดไส้กรอก เนี่ย เนี่ย อืมบ่มีผักเนาะ อืม กินกับสลัดเนาะ เห็นว่าพี่น้องคือยังซูชินี่ละ มึงใกล้ๆมึงใกล้ๆ โอ้นี่คือยังซูชิวะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ที่ตาหน่อยมากกินครับผม น้ำจิ้มมัน มีผักสลัดน้ำเนี่ย อืม ซีอิ๊วซีอิ๊วหวาน นี่นะครับฉ่ำๆไปเลย อุ้ย อยู่ในกรุงเทพเนาะบ่อึดก๋วยเตี๋ยวหลอด เจ้าแซ่บๆเจ้าป๊อกๆ ขายขายน้ำขายรถเอ่อป๊อกๆแหมพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหลอด อุ้ยเดี๋ยว มันไก่โพด สิบบาทคำละห้าบาท อืม อร่อยมาก กรุบกรุบ มี ถั่วงอก เต้าหู้ คือครับมันย่าย เป็นคนที่มักก๋วยเตี๋ยวหลอดมาก เขาจะมีกุ้ง กุ้งสีชมพูไหมกุ้งฝอยไหม โรยน้ำ จังแซ่บ แต่ว่าบ้านเฮา กุ้งมันแพงเนาะ อือ สิบบาทอิ่มได้ อืม กล้องเขาหน่อยขาแม่ตรงนี้ไม่น้อง แน่นๆเลย อือหือ อืม กุนเชียงไม่เห็นเลย มันจะหามันสิบบาทนึงเนาะ แต่ว่าน้ำน้ำจิ้มก็ใช้ได้อยู่ ไหนกุนเชียงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ สงสัยจะเป็น เตี๋ยวหลอดเจ เต้าหู้นี่เป็นเจเนาะ ไม่ไม่เห็นมีกุนเชียงเลย อืมเตี๋ยวหลอดเจ แต่ก็อร่อยไปอีกอย่างนะ อืม ถามแพรว่าก่อน แม่ แม่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจเหรอ
บ่รู้สิบบาท
ฮะ
สิบบาท เจบ่
อืมไม่มีหมูเลย ไม่มีหมูกุ้ง <laughs> มีเต้าหู้กับถั่วงอก
เจ
อืมสมควรสิบบาทอยู่หรอ
โอ้มื้อนี้เพิ่นกินเจ
เหรอ
อาหารเริ่มเริ่มตั้งแต่วันใดยี่สิบสี่บ่
เหรอ
อืมเจ้ากินเจบ่เฒ่า
เขาไม่ได้ว่ากินเจนะ ก็เห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ค่อยก็ว่ามัน
บ่มีหมูติ
อืม
จักแม่บ่ได้บ่แม่ผัดข้าวให้ลูกก่อน
มันเป็นเจมันก็เลยรสชาติแปลกๆนิดนึง แต่น้ำจิ้มอร่อยมาก ไป อิ่มแล้ว มันเป็นเจพี่น้อง มันไม่จะผัก บ๊ายบาย สวัสดีครับ